สวัสดีครับทุกคนวันนี้อาเธอร์จะเล่าให้ฟังครับว่าการใช้กฎแรงดูดอย่างไรให้ประสบความสำเร็จและใช้ให้ได้ผลลัพธ์นะครับวันนี้มีเทคนิคมาให้สามข้อที่เขาใช้กันในหลักสากลนะครับข้อแรกครับทุกคนนั่นคือการบอกไปเลยครับไม่ว่าคุณต้องการอะไรก็ตามในชีวิตของคุณหลายๆคนคือขอครับทุกคนการขอคือการที่คุณขาดแคลนสิ่งนั้นครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการสิ่งที่คุณต้องการข้อแรกครับคือการบอกไปเลยว่าคุณต้องการสิ่งนั้นหรือคุณมีสิ่งนั้นแล้วครับคุณต้องการอะไรบ้างคุณบอกไปเลยครับทุกคนบอกให้ชัดเจนว่าเช่นถ้าคุณต้องการบ้านหนึ่งหลังคุณบอกไปเลยว่าคุณต้องการบ้านแบบไหนบ้างและบ้านนั้นเป็นทรงขนาดไหนมีห้องกี่ห้องนอนมีที่จอดรถมีห้องอะไรบ้างคุณต้องเห็นภาพที่มันชัดเจนแล้วคุณก็บอกไปเลยว่าคุณต้องการแบบนี้เท่านั้นคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการแน่นอนครับคือถ้าคุณต้องการได้บ้านใช่ไหมครับให้คุณใส่ไปอีกนิดนึงว่าคุณต้องการบ้านเพื่ออะไรเช่นเพื่อให้ครอบครัวมีความสุขให้ลูกมีความสุขให้อยู่ด้วยกันแบบพร้อมหน้าครอบครัวแล้วคุณรู้สึกดีนั่นเองครับทุกคนนี่ก็เป็นคีย์ที่ทำให้คุณสามารถที่จะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการได้แบบ attract ได้แรงมหาศาลมากๆครับได้ดึงดูดได้แบบชัดเจนมากๆมันจะยิ่งทำให้ภาพที่คุณต้องการเกิดขึ้นเร็วมากเท่านั้นและมันมีเวลาของมันเสมอครับทุกคน และข้อที่สองครับทุกคนนั่นคือการเชื่อครับการเชื่อหมายความว่าคุณเชื่อสิ่งนั้นว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้หรือคุณเชื่อว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้คุณสามารถทำสิ่งนั้นได้ครับไม่ใช่เรื่องที่โอเวอร์เกินไปในสิ่งที่คุณบอกไปแต่คุณจงเชื่อว่าสิ่งนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในชีวิตของคุณครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม manifest อะไรก็ตามบอกอะไรก็ตามที่คุณต้องการที่จะอยากให้มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นคุณเชื่อครับว่าสิ่งสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงและมันเป็นไปได้คุณจะได้สิ่งนั้นแน่นอนครับหลายๆคนไม่ได้เชื่อครับทุกคนแค่บอกแค่ขอแต่เขาไม่ได้เชื่อจริงๆลงลึกไปในข้างในจิตและใจข้างในครับเขาจะไม่ได้สิ่งนั้นที่เขาต้องการครับทุกคนนั่นก็คือข้อสองนะครับทุกคนคือการเชื่ออย่างสุดใจครับและข้อที่สามครับทุกคนนั่นคือการรับหรือว่ายอมรับหรือการปล่อยวางนั่นเองครับการที่ทุกคนปล่อยวางสิ่งที่ทุกคนบอกและเชื่อไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับและคุณปล่อยวางสิ่งนั้นไม่สงสัยในทางมาไม่สงสัยว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นั่นแหละครับทุกคนคือการปล่อยวางแบบไม่มีแรงต้านหลายหลายคนนะครับบอกสิ่งที่คุณต้องการไปแล้วเชื่อไปแล้วแต่สุดท้ายมาตกม้าตายตรงข้อสุดท้ายครับว่าเขาไม่ได้เขาเรียกเขาไม่ได้ปล่อยวางสิ่งที่เขาได้ขอไปพอไม่ได้ปล่อยวางทุกคนครับมันเป็นการที่ส่งคลื่นกลับไปสู่จักรวาลว่าฉันขาดแคลนสิ่งนั้นคุณจะไม่ได้สิ่งนั้นครับและนี่ก็คือสามข้อครับทุกคนในการใช้กฎแรงดึงดูดให้ได้ผลลัพธ์ในชีวิตของคุณครับทุกคนลองเอาไปใช้ดูนะถ้าทุกคนต้องการเรียนลึกๆตั้งแต่จุดเริ่มต้นของกฎแรงดึงดูดจนสู่การนำไปใช้จริงในชีวิตของตัวเองสู่การเอ่อ manifest สิ่งที่คุณต้องการรวมไปถึงเชื่อมต่อกับทางวิทยาศาสตร์นะครับอาเธอร์มีคอร์สที่ชื่อว่า พลังแห่งกฎแรงดึงดูดครับตอนนี้มีหลายๆคนลงไปแล้วและ confirm จากลูกศิษย์หลายๆคนที่ลงไปแล้วนะครับว่าคุ้มเกินคุ้มและได้มากกว่าที่เขาลงมาครับไม่ว่าจะลงที่จำนวนราคาเท่าไหร่ราคาเต็มตัวเนี้ยจะอยู่ที่ เก้า พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อาเธอร์ให้ทุกคนเฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้ราคาพิเศษครับอยู่ที่ สอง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  จำนวนจำกัดนะครับถ้าคุณต้องการเรียนกฎแรงดึงดูดนะครับแบบลึกๆตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงขั้น advance คุณลงไปได้เลยครับเพราะรับจำนวนจำกัดแล้วไปเจอกันในคอร์สนะครับสวัสดีครับ